สำหรับผู้ชายคนนี้ค่ะ ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีคนใหม่แล้วสำหรับเคนภูภูมิหลังจากที่ทำงานเก็บหอมรอมริบมานานค่ะ ล่าสุดนะคะเจ้าตัวควักกระเป๋ากว้านซื้อที่ดินที่นานะคะกว่า 50 ไร่ในจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเอง เอาไว้เก็งกำไรทำธุรกิจในอนาคตค่ะ งานนี้พระเอกหนุ่มนะคะได้บอกว่าเรื่องการซื้อที่ดินนั้นเป็นความคิดของคุณแม่ ที่อยากจะให้ซื้อที่นาเก็บเอาไว้ เพราะอนาคตราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ก็มีหลายหลายที่ที่ซื้อ ไม่ยังไม่ถึงครับพี่ <laughs> ก็พยายามเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ <laughs> ก็เป็นแถวบ้านครับที่สิงห์บุรีครับ ครับ
อันนี้จะซื้อไว้เพื่อ
ก็ มันเป็นเหมือนที่นาจัดรูปอะครับผมแล้วก็ซื้อไว้เผื่อถ้าเรามีเยอะๆเราก็อาจจะ หาช่องทางที่มันทำธุรกิจของเราต่อไปได้อะไรเงี้ยใช่ครับ
สำหรับตัวเคนเนี่ยแบบตั้งใจว่าจะซื้อประมาณเท่าไหร่ร้อยร้อยไหม
ก็ตั้งใจให้มันถึง100ครับ แต่ก็ต้องพยายามก็เกือบเกือบครับ ก็ต้องถามคุณแม่ครับ ตอนนี้ให้คุณแม่เป็นคนจัดการครับ ก็พยายามซื้อเรื่อยๆครับ <laughs> ถ้ามีตังค์ก็ซื้อครับ ก็ตอนนี้ก็ยังหรอกครับยังหรอกครับ แค่เราหาเงินได้แล้วเราก็ อยากจะคิดว่าเราจะทำอะไรดีแค่นั้นเองครับ แล้วก็แถวบ้านเนี่ยมีคนที่คอยดูแลอยู่แล้ว มีคนคอยดูอยู่แล้วด้วย ซึ่งมันก็สะดวกแล้วก็ มันก็เป็นการที่แบบซื้อไว้มันก็ราคาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ขายได้
ถ้าใจดีนะคะ ชาวนามาเช่าที่ก็ขอให้เช่าถูกๆหน่อยแล้วกันนะคุณเคนถ้าเกิดว่าไปกว้านซื้อกันแบบนี้
ค่ะ <laughs> ต่อไปนี้ต้องเรียกป๋าเคนละ <laughs> ซื้อที่ดินนะคะ เก็งกำไรซะขนาดนี้ค่ะ